สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวเจ้ยกะสิ มาขออัปเดต สวนผักเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้ก็เริ่มใหญ่แล้ว แถมแถลมผักอีตูดี ว่าผักใหญ่ ยอดใส่ ผักกาดหยอง ไว้ทะห่อ ข้าวปุ้น เอาขี้ฝุ่นมาโรยแล้วก็รดน้ำเด้อค่ะ ยังบ่ทันได้เอาออกแปะ ให้มันสีใหญ่ๆกว่านี้ก่อน ย้านมันสลบแดดเนาะค่ะเนาะ ก็เบิ่งไปก่อน ข้างสวนข้าง อันนี้ก็เป็นผักชีลาวเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ผักชีลาวข่อยมักแห้งแห้งมักหลาย ใส่แกงใส่ แจ่วก็แซ่บ โอ้ยลมแห้ง อันนี้ก็ผักกวางตุ้งเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง กวางตุ้ง แดดก็แห้งแต่ว่าลมก็แห้งนำ ก็สิปิดลมไว้มันสิอยู่บ่ล่ะ ต้องรดน้ำสู่เช้าสู่แลง คะน้า แมงกิน แต่ว่า กรอบกรอบเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าสาวเจ้ยใส่ไอ้ น้ำหมัก น้ำหมักกับไอ้ไข่ แล้วก็นมเปรี้ยวยาคู หน่อยหนึ่ง ใส่ผงชูรสหน่อยหนึ่ง มีแต่อันนี้กินกระบงกิน ญาติกระบงกิน กะ ผักชีลาว สองแถว ข้างๆ สิงไข่ตำเมียง ก็หลาย มาเบิ่งแป้งอันนี้ก็สิเห็นหญ้าหลายเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าก็บ่หารลกออกเนาะ เพราะว่ามันยังเป็นเบี้ยน้อย มันก็สิเป็นไอ้นั่น ต้นหอมแบง บ่แม่น ต้นหอม ต้นหอมที่มันสีขาวไหมพี่น้อง เป็นต้นหอม สมผักบุ้งเก่า ก็บำรุงบักอย่างดีๆก็บ่เกิดสาแห้ง อันนี้ก็สิเป็นเบี้ยผักกาดขาวแล้วก็เบี้ยผักอีตูดีเด้อค่ะเนาะ แม่งอันนั้นก็ลงดีดีดี แม่งแม่งไอ้เต่าทอง ไม้เลื่อยของเฮาก็มีเด้อค่ะเด้อถั่ว ไอ้นี่ก็ถั่ว แมงเต่าทองก็กินดีดีดี กับไอ้อีโตงอีโตงขี้กากเขาเอิ้นอีโตงขี้กาก มักกินใบอ่อน กับสิเป็นผักชีจีน กำลังอันนี้ เว้าถึงผักกาดหยองของสาวเจ้ยกะหว่านสุดก่อนก็มีรอดอยู่ซ้ำนี่เลยค่ะเพราะว่าตอนนั้น หว่านแซมผักบุ้ง หว่านแซมผักบุ้งมันก็เลย เหลือซ้ำนี่ กับกวางตุ้งฮองเต้ ก็พอได้เก็บไปใส่ต้มมาม่าเทื่อละนิดเทื่อละน้อยอยู่ค่ะพี่น้อง กะบำรุง บำรุงต้นพริกนำ โอ้หลาย นี่ก็กวางตุ้ง ผักซีจีนใหญ่ก็มี อันที่อันที่พร้อมสิกินได้ก็มีเด้อค่ะเด้อพี่น้อง ผักซี ปลูกแก้มจนเต็มพื้นที่ อันนี้ก็สิเป็นแตงกวา แม่งก็กินดีดีดี แตงกวาเด้อค่ะเด้อแตงกวาหน่วยใหญ่ แมงเต่าทองเบิ่งตีล่ะ เอาน้ำเครือก็ห่อมาหดมันก็นี่หนีไปคราวเดียวมันก็ลบมา หญ้าก็หลาย ใบกระเพรา ต้นกะเพราก็เป็นโซน บักพริก บักฮุงหน่อยเห็นใกล้ๆ ก็เริ่ม จอหน่วยแล้ว ให้แตะกินตำสมดีก็จะแม่นเนาะ ยอดอ่อนมันก็ กำลังแตกงาม เพราะว่า ใส่ปุ๋ยขี้งัว แล้วก็ขี้หมู นี่ค่ะพี่น้อง สวนแปลงผักของสาวเจ้ย ก็ใส่ ปุ๋ยขี้งัวขี้งัวเละ ขี้งัวเละขี้งัวเล่นไปโจมมาเอามาใส่แล้วก็ เอาเอาน้ำไอ้นั่นไหม น้ำเซผงชูรสน้อยหนึ่งหยิบมือหนึ่งแล้วก็เอามาหด ลมแห้งลมหนาว เบิ่งบรรยากาศรวมเลยค่ะ ลมแห้ง หดต้องหดต้องหดเสาหดแรงค่ะเพราะว่ามันแห้งไว น้ำเนี่ย มันล่มมันแห้งไว ก็นี่แหละค่ะก็เอา มาอัปเดตให้เบิ่ง สวนผัก ของ คนละเหอะ เฮ็ดอยู่ในทุ่งนา สมัยนี้ก็บ่มีหาบน้ำดอกก็สิมีแต่สาวเจ้ยกับยายเหลานี่แหละหาบน้ำหดผักนอกนั้นเขาก็ใส่แต่ได เว้าถึงว่าไดก็มีอยู่เด้อค่ะพี่น้อง มีอยู่ไดนี่บ่อง ยายบวยเพิ่นเจาะน้ำไว้ ได้ได้ ได้น้ำก็มีค่ะ แต่บ่สามารถเอามาติดตั้งได้เพราะว่าบ่ได้นอนนาคือยายบวยคันได้นอนนาคือยายบวยก็คือได้เฝ้าของ ได้เฝ้าของแล้วก็ไอ้เอาไดติดไว้นี่เลยจังมันสิบ่หาย ก็ใส่น้ำมันบ่เปลืองดอกพี่น้องได้หดผักได้เฮ็ดน้ำขึ้นมานี่เว้าถึงว่าแล้วก็ได้แต่สาวเจ้ยบ่ได้ปลูกปริมาณที่หลายเนาะค่ะเนาะ สิแล่นแค่แลดไปนั่นแค่แลดไปนี่แน่ก็เลยบ่ได้มาแบบอยู่เฝ้า กันจังว่าผู้แน่เพิ่นก็ว่าคือบ่ไปปลูกไกลๆยายเหลาล่ะสาวเจ้ย มันเอ่อ เพิ่นปลูกแต่ในสาเพิ่นในฝั่งสาเพิ่นเนาะค่ะพื้นที่มันมีแค่นั้นที่เพิ่นล้อมรั้วไว้ ค่ะสิไปปลูกในเงินนาก็ต้องไปล้อมใหม่เฮ็ดใหม่ เนาะค่ะเนาะเพราะว่า สาวเจ้ยก็ได้มาเฮ็ดอยู่บ่องนี้บ่องนายายบวยแล้วกะเทิน ก็น้ำก็บ่ไกลบ่ไกลปานใด มื้อละแปดหาบอย่างหลายเดี๋ยวนี้เพราะว่าต้องหดอันนี้ เมื่อก่อนก็สิมื้อละหกหาบเช้าสามแลงสามเดี๋ยวนี้ผักเริ่มใหญ่ก็เพิ่มปริมาณเนาะค่ะเนาะ ก็หาบ หาบเช้าสี่แลงสี่ เท่านี้ก็หาบที่ห้า เอามาไว้เอามาแช่ไว้เอามาปรุงไว้ถ้าหด บักฮุงข้างเถียงนาก็ใหญ่ล่ะ ก็เริ่มออกดอกล่ะคันงัวบ่มาเล่มเด้อ ก็สิได้กินย้อนอยู่ดอก ก็สิขออัปเดตไว้เพียงส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องให้เบิ่งว่า ผักสาวเจ้ยใหญ่ฮอดไสแล้ว ส่ำนี้แหละค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ ติดต่อสาวเจ้ยหรือว่า เอ่อ แอดไลน์ก็ได้เด้อค่ะเด้อ ไอ ดี ไลน์สาวเจ้ยสิทิ้งไว้ใต้คลิปกับ Facebook Facebook ก็พิมพ์สาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะนี่แหละค่ะแล้วก็สิพ้อเองแต่ว่าจริงๆแล้วก็สิใส่เป็นชื่อภาษาอังกฤษชื่อจริงเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็สิวงเล็บสาวเจ้ยบ้านหัวนาพาเลาะพิมพ์เข้าไปก็สิพ้อเด้อค่ะเด้อเข้าไปทักทายให้กำลังใจติดต่อ ซื้อของซื้อหยังนำสาวเจ้ยได้เด้อค่ะเด้อคัน มีพอได้ส่ง ขอบคุณ หลายๆค่ะสวัสดีค่ะ อาบน้ำล่ะสิไปจอบเบิ่งตาโดยว่าได้หยังกินข้าว ตาโดย
อะไร
ห่วย ไหลพุ่นน่ะได้อะไรจะโดย
โอ้ได้กับข้าวเมื่อคืนนี่แล้ว
กับข้าวเมื่อคืนนี้แล้ว
เออ
มันคืออะไร
มันคือ ไก่ อะไรวะ
แต่อะไรวะ
โอ้ไก่ก้อย
โอ้
<laughs> ลาบไก่
โอ้
โอ้ลาบไก่ได้ยินไหมว่าลาบไก่มันเป็นยังไงอ่ะ
โอ้ย โอ้ โอ้ไก่ก้อยเพิ่นว่า
เออ ลาบไก่มันก็
มันก็จะได้
ก็สับสับเหมือนกับ ก้อยก้อย ก็ก้อยเนื้อน่ะเลี้ยว
ก็ก้อยหนึ่ง
เออ
โอ้ยข่อยแห้งจะเจ็บแขวเจ้าจะบอกให้ข่อยนี่หลายพี่
ก็ก้อยเนื้อ
มันบวมเพื่อพี่
เออเออโอลาบลาบไม่ใช่ก้อยลาบเออมันถ้าถ้ามันดิบมันเป็นก้อยเนาะ
เอาเหลียว
ถ้าถ้าสุกมันก็ต้องเป็นลาบเออ
ลาบ
มันต้องเป็นลาบเออ
อ่ะหน่อยกินข้าวก็หยังอ่ะ
กินข้าวกับลาบปลาโอ้ยลาบไก่
ลาบไก่อ่ะหน่อยกินได้อยู่ติ
เออลาบไก่ ฮะ
อ่ะหน่อยไหม
น้อยก็กินกับลาบไก่เหมือนกันนะเลี้ยว
กินได้จังได้ลาบมีน้ำบ่
โอ้ยไม่ใช่ลาบมีน้ำลาบมีตอนนั่นเลี้ยว
อ้าวคือยำได้
ก็เอามองมองเนื้อเนื้อมันนะเลี้ยว เออมองเนื้อเนื้อมัน
สิบอกให้เรารุดปูดก่อน
เออ
เราสิมื้อนี้มื้อนี้เพิ่นเชิญขึ้น
กิน โอ้ยกินอย่างแซ่บเลย
คือบ่บอกสิเก็บผักมาให้ นี่จะเจียวก็หยังเจียวก็กระสอน
แก้วแก้วกับเกาซ้อนนะเลี้ยวเออ
นี่ทางคำ
แก้วกับเกาซ้อนอืม
คำใหญ่ดีเนาะ
อืม
โอ้ยอยากกินอยู่แต่กินบ่ได้เจ็บแขว
เป็นอย่างจะเจ็บแก้ว
เอ๊ะนี่
โอ้มันปวดถึงมันเจ็บเนาะ
สิไปโลกออกอยู่นี่บวมไปเบิ่ง
มามาสิถอนออกให้
บอกเขา
เนี่ย
มีอันนั้นบ่เสือก
นี่นี่นี่เอาอันนี้ถอนนี่ ปุ๊กออกเลย เอออ้าปากอ้าปากกว้างๆแล้วก็บอกอันไหนมันจะเอาออกเออ
โอ้ ปู
ปุ๊กออกอย่างนี้
เอาเสือกมัดแล้วก็แกไปรถเขาเดียวแหมรถปืดออกปืดหนึ่งแหมตะดุย ดึงพืดไปเลยเบิ่นเอา
เสื้อ เสื้อว่ามีมีแต่เสื้อผูกคอ
โอ้ย
เสื้อผูกแก้วไม่มี
เสือกผูก
อืม
เสือกผูกคอ สิไปใช้บัดนี้มื้อนี้กี่ข้าวแล้ว
โอ้ที่เขาเรียกจะไปหาหมอ
หาหมอเฮ็ดหยัง
คือทอดหมอเนาะ
โอ้ไปล้างแผล
เออ
น้ำไอ้เจ้าชูแท่งเพิ่น
เออน้ำ
น้ำเจ้า กับน้ำบักเล็บแมวแท่งแล้วสิไปล้างแผล
เออ
มื้อนี้ยายจะไม่กล้าก็ไปร่วมแพทย์เด้อค่ะเด้อสาวเจอก็ไปหน้าบ่ได้ไปอันนี้ก็เป็นหมู่ลาวเราก็ไปหาหมอไปร่วมแพทย์ไปโรงพยาบาลเอกชนไปอยากไปเอ็กซเรย์เบิ่งภายในว่าเป็นจังไดเราเจ็บ
ว่าจะ ว่าจะใต้มือได้
เรา เราเจ็บปวดเขาว่า อันใจเย็นๆเราก็บ่ใจเย็นเราก็สิเราอยากไปให้มันหูเนาะค่ะเนาะเราว่า เราสิไปเอ็กซเรย์สงสัยไปกับน้องสาวแหละคือ เพราะว่า
เนี่ย หาว่าจะมาไปหับพระสุง
นั่นว่าแล้วว่าสิให้ข่อยไปส่งคือบ่เห็นมิดจอดอยู่ข่อยก็ออกไปหน้ารถมาข่อยก็แนมทางเรามิดจอด
มันจะไปไปใส่บาตรแล้วบ่
คันเงียบจังซี่แสดงว่าเราไปล่ะปกติ
ใส่บาตรแล้วจะไปเลยส่ง
เออ ก็ใส่บาตรแล้วแล้วก็ย่างมาหาข่อยอยู่ย่างมาหา เขาเดียวแล้วก็ไป
เออยันมายันโกรธขึ้นรถเขาจะเก็บสองเท่า
โอ
เอ้อ
เขาสิเก็บ
เขาเอาตั้งน้ำหนักได้ยันขี่รถ
นะ
เออ
เขาเขาเก็บสองเท่าเก็บสองคนติเนาะ
เออ เออใส่น้ำหนักหลายก็เก็บสองสองเถื่อ
อิตาโดยเงงดากเฮ็ดหยังนั่น
ฮะ
ฮะ
ไหนแง่งดานะบ่บ่ตดเด้อบ่ตดง่ายๆดอกคนสิได้ยินนี่น้อยนักน้อยหนาเด้
<laughs> บ่มีบุญบ่ได้ยิน
เออบ่
<laughs> มื้อนั้นตามกับปู่ผู้ใดอิหยัง
โอ้ตอนนั้นตั้งกับปูนั่นท่านมันต้องของภายภายยิ่งมันของภายซ้ายมันบ่ดังอาสันดอก
โอ้
มันดังเป็นภายตัว
ติ
เออมันดังต่างกันตัว
อุ้ยจะแม่นเนาะคือคัก
อืม
แห้งโพด
เอาว่า
ยายเลิศก็ได้
บ่สวงดันพอดี
กับปูหนีบมือมันก็เลยอันนี้ดัน
เออพูดในมือ
ดันออก
เออมันก็เลยดันพร้อมกัน
สิว่าเออมันน่ะมันผัดปู
เออ ว่าสิหินออกน้อยๆมันแบบเออก็ปวดออกเลยโอ้ยออกพร้อมกันมันเลยอย่างสั่นแหละปกติสิบ่ดังปานนั้นดอกสิค่อยหินออกอะพอดีกับผู้มันครบ
มันก็เลยออกแห้ง
ออกพร้อมกันมันเลยออกพร้อมกัน
อ่าไอ้กินข้าวแล้วยังเฮ็ดหยังกินน้ำนะเบิ่งหยัง
แต่ของเขาการเมืองเขาสิเลือกตั้งเพื่อน
เบิ่งข่าวการเมืองสิเลือกตั้งโอ้ยเนาะเบิ่งแล้วเว้าให้ฟังหน่อยเด้อ
นะ
<laughs> เออเออเออ
เออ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 
บ่ออกมาทางนอกนะบ่อย่าลมพัดอย่าดำนะเอออยู่หันแหละกะสนะอย่าดำลมพัดลมแห้งเด้กอมัน
คนคนขาวซื้อมาที่บอกกันอยู่ดอก
คนขาวเด้เนาะ
คนขาวก็นั่งรอบ่ได้
บ่มีธุระ
แต่ว่านั่งรอนำ